วันอะไรก็ได้ครับ
อ๋อวันอะไรก็ได้ด้วย
เออ พี่หมายครับเห็นฟอร์มอย่างนี้แล้ว ชกวันได้ไหมเนี่ย
วันอะไรอ่ะ
อยากชกวันไหน
นี่เขาก็ชกอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ทุกวันอยู่แล้วว่าวันนี้ชกวันพุธแล้วไม่ไป
โอ้โหวันนี้ เยี่ยมมากเลย
ดีๆสักสองสามไฟต์เดี๋ยวพาไปวันนะ แต่ตอนเนี้ยเอาวันวันจันทร์กับวันพุธไปก่อน อย่าอย่าไปวันอังคารนะเออวันจันทร์กับวันพุธไปทำฟอร์มดีๆไปโอเค
เอากันให้มาหน่อยแล้ววันนี้วันนี้ ลูกไหนลูกไหนโดนลงหมัดหรือศอก โอ้ยศอกจนศอกโนเลย โอ้โห
ศอกด้วยเนี่ยฟันศอก
น็อกมาอีกครั้งนึงสอง น็อกน็อกมาอีกครั้ง ฮะ หลายอยู่
มวยมวยอาวุธครบเครื่องครับ
โอ้พอว่าทำไมเก่งขนาดนี้ เฮ้ยเราลงจากไปสักวัน
เดี๋ยววันคนชัยจะกลับมา
ไม่วันพุธวันวัน วันวันจันทร์กับวันพุธก่อน
วันไหนก็ได้ครับแล้วแต่
เดี๋ยวพอพอวันพุธปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปวันศุกร์ต่อนะศุกร์แล้วก็เสาร์ นะเอ้า ไปอยู่จังหวัดไหนเนี่ยไม่อยู่สปปลาวนี่ เอาฝากพี่น้องชาวสปปลาวบอกเล่าเลยบ้างเลย
ได้ครับ
ก็เลยบอก
บอกได้
บอกพี่น้องชาวสปปลาวเลยเหรอ
ครับพี่น้องสปปลาวครับพี่น้อง ไทยด้วยครับ
คนไทยนะคนไทยนะ
ไทยด้วยครับพี่น้องชาว ลาวครับพี่น้องชาวไทยครับฝากติดตามลำน้ำโขงด้วยนะครับ
เก่งเหมือน
สวัสดี
ป้าตัวเก่งเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมสุดยอดเลยให้ถ่ายรูปกับใจเลยถ่ายรูปกับนาย